ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำมีดสไลด์นะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เป็นมีดแบบกล่องนะคะ เวลาได้ไปก็คือจะได้ไปครบชุดแบบนี้เลยนะคะ พร้อมใช้งานได้เลย มีดสามารถปรับหนาบางได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์กล้วยนะคะ ได้ทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบนะคะ ผักผลไม้สมุนไพรอะไรที่สามารถจับลงกล่องตรงนี้ได้คือสไลด์ได้นะคะ กล่องสามารถถอดได้นะคะ ถอดออกได้ เวลาใส่ก็ใส่ทางด้านที่มีฐาน มันจะมีร่องให้กล่องเดินตรงนี้นะคะ ลูกค้า ใช้งานง่ายค่ะ ไม่ต้องกลัวมีดบาดมือเนาะ ตัวนี้มีดสามารถปรับหนาบางได้นะคะ มีดกล่องสามารถสั่งทำได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง คมนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็เป็นมีดกล่องเช่นกันนะคะ ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์กระเทียมกับหอมเจียวนะคะ ตัวนี้ใบมีดกว้าง แปด เซนเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นมีดเส้น ใบมีดกว้าง แปดจุดห้า เซน ขนาดของเส้นอยู่ที่ สี่คูณสี่ มิลนะคะ ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์มะม่วงทำมะม่วงยำนะคะ ตัวงานของเราเป็นงานไม้สักทั้งอันนะคะ มีดเส้นก็สามารถสั่งทำได้ หนึ่งถึงสี่ คมนะคะ ส่วนขนาดเส้นลูกค้าสามารถสั่งทำขนาดเส้นได้ตั้งแต่ สองคูณสอง มิลขึ้นไปนะคะ ตัวนี้เป็นมีดเส้นใบมีดกว้าง แปด เซน แล้วตัวนี้เป็นมีดเส้นใบมีดกว้าง เจ็ด เซนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ เจ็ด เซน ขนาดของเส้นอยู่ที่ สี่คูณสี่ มิล ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์เผือกเส้นนะคะ ตัวนี้เส้นตรงสวยนะคะ ไม่ต้องกลัวเส้นหักนะคะ ลูกค้าใบมีดของเราคมมาก งานเป็นงานใบมีดสแตนเลสแท้รับประกันความคมแล้วก็ไม่เป็นสนิมนะคะ ตัวงานเป็นงานไม้สักทั้งอันแข็งแรงใช้งานทนนานนะคะ แล้วก็สามตัวนี้จะเป็นมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง หกจุดห้า เซน มี ห้า คม สาม คม สอง คมนะ ไซส์นี้ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์พวกกล้วยนะคะ ได้ทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบเนาะ ตัวนี้ยิ่งมากคมมันก็จะประหยัดเวลาในการสไลด์นะคะ สไลด์ได้ง่ายเร็วขึ้น งานเสร็จไวขึ้นนะคะ ตัวนี้ห้าคมเนาะ ตัวนี้มีดสามารถปรับหนาบางได้นะคะ มีดแบบแผ่นเรียบก็มีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคานะคะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดกับความกว้างของใบมีดนะคะ ไซส์นี้เป็นไซส์มีด หกจุดห้า เซน ตัวนี้ห้าคมนะคะ มีดสามารถปรับหนาบางได้เนาะ ล้างทำความสะอาดได้นะคะ ตัวนี้สามคมนะคะ ตัวนี้ก็สองคม สามารถสั่งทำได้ หนึ่งถึงสิบ คมนะคะ งานของเรานะคะทำเองขายเองค่ะ แหล่งผลิตอยู่ที่ตำบลหนองตูม อำเภอกงไกรลาช จังหวัดสุโขทัยนะคะ ของเราทำเองขายเองนะคะ งานคุณภาพสมราคาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะแนะนำสินค้าประมาณนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ในเพจของเราชื่อเพจของเพจมีดสไลด์กล้วยทัศวรรณนะคะ แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจมีดสไลด์กล้วยธนากร เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า แล้วก็เบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะคะ สามารถแอดไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ สินค้าเราพร้อมจัดส่งให้ทุกวันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ